แล้วหนึ่งคันลูกพี่มินสับสองลูกพี่ยกล้อไปเลยว่าน ก็ตุยตุย มาแล้วผู้รับเหมา ผู้รับเหมาเราผ่านไปแล้วเด้อ ฝูงยังนี่ ฝูงนกแรงบ่ฝูงยัง สวัสดีและก็ทักทายพี่น้องชาว YouTube ช่องออมสินออนทัวร์ ออนทัวร์อยู่กับพี่ เซตเอก กับบรรยากาศ ฝนคือฝนที่ตกอยู่พี่น้องเอ้ยแต่ว่าจะกี่ตกบ่ตก พี่เขากำลังรุ่นอยู่ ไปไหนลูกพี่พี่ใหญ่ไปไหน ไปไหนไปไหน โอ้ ถอยบอกย่างจวดเลยวะ อืม ไปแล้วซับสองหมดแล้ว ซับสองซับสามมันเกี่ยวโต้ดิโอ้ ตัวเล็กแต่ตีนหนักนะ มาทางเอาทางเอาย่างเดียว บรรยากาศดีๆนะพี่น้อง หน้าตอนแรกแดดร้อนๆ ตอนนี้เริ่มสิหนาวแล้วล่ะ ลูกเหมาค่อย เรากำลังผ่านไป เย็นดีเย็นดีแกว่า พี่พ่อดูพี่ฝนมาเฮ็ดงานบ่ได้เด้เฮา ว่าสิพาไปอีกทีมงานหนึงจักสิได้ไปบ่ได้ไปแต่ฝนตกค่ำก่อนแล้ว จัดเต็มจัดเต็ม เอาไว้ ปาดหลังให้หน่อย ร้อยเจ็ดห้านะมานิ่มๆมา เสียงเหมือนจะหมดแต่ไม่หมดเด้อ หมดไหมลูกพี่บ่เบิดดอกละว่า บ่เบิดที่ไหนก็บ่เบิดละว่า ยังหลายอยู่ละว่าบ่เบิดง่ายดอกละว่า ไป ผ่านสบาย ไพ่บ่ระเบิดดอก มันจะหมดแต่ไม่หมดนะ อ่าลูกพี่แกไปแล้ว สองสิบนะคันนี้เหลือหลายคันนี้นะว่าถอยอีกถอยอีก ว่ายังไม่ถึง บรรยากาศดีๆลูกพี่แบบนี้สนุกแล่นรถฝนบ่ตก โอ้ไหลเร็วไหลเร็วขี้ฟ้า ไปแป๊บเดียว หายเงียบหายหมดไปเลย ตะกี้มืดคือนี่นี่นี่ ออกมาพี่แล้วฮอดพุ่นแล้วพุ่น ฮอดพุ่นแล้ว ปกคุ้มปกหัวเขาไปแล้วแต่ว่าบ่มีดอกมีแต่ลม สงสัยมันอยู่ยอดเขาพุ่นเลยอู้มันอยู่ยอดเขายังบ่มาพุ่น มันอยู่ยอดเขายังบ่มา ก็จ้วงเขาลูกพี่ ขั้นใดท่อลั่นเด้พุ่นขั้นท่อละลั่นขั้นใดหัวปลาดุกพุ่นท่อละลั่น ดังดีขนาดเสียงท่อเรา แต่คันนี้เป็นท่อไส้เอี่ยมเลยไม่ลั่นเท่าไหร่ วีกมาซองใส่เต็มยังนอกแล้วว่ะ หรือว่างานชลประทานบนงานชลประทานนะพี่น้องงานขุดบ่อ ขุดบ่องานไหลทาง อืม นี่คือหันหน้าหันหน้าออกสิเมื่อติวรวิทย์เสาปูน เสาปูนแมนชั่นวรวิทย์ อ่ะ มาฟัง เสียงเชือบๆของเรา อืมบ่เชือบๆบ่สามสายนี่เว้ย สบายสบายแล้วว่ะ สบายสบายด้วยแล้วว่ะ อืม บายระวัง โบไม่หอนนะ เสียงท่อไม่ลั่น ว่า ปวด เสียงโบหวานเอาดีๆเลยลูกพี่ ว่าค่ามันดังดีเสียงท่อเราดังดีได้ขั้นหนึ่ง อย่าเบาๆก็ลั่นเนี่ย เฮ็ดเล่นๆกระดังแป๊ดๆปัดๆที่เลย นักแท็กซี่ฟ้านี่แล้วหุ่นไหลแป๊บเดียวไปฮอดใจแล้ว ไหลถอดกันกายนี้ไปทวนๆแล้ว เขาบอกว่าพายุจะเข้าอ่ะพี่น้อง พายุที่เข้าติหุ่น เออก็ที่หุ่นแล้ว แต่ยังลมอยู่เด้อ คือนั่นก็เห็นแต่ฝันได้ห้องบูบูบัมบัม น่ากลัว ลมแห้งนี่พี่น้องยืนอยู่สิบ่อยู่ เด้อพี่เด้อ อืม โอ้โห ระวังตกเด้อ ลมพัดบ่ลูกพี่ลมพัดรถแมคโครเจ้ามันยึกยักยึกยักเลยติลมมันแรงขนาดนั้นบ่ อ๋องานลูกพี่มา ใส่ขอลายเลยแห้งขอแห้งหน่อยแล้วว่ะ อ่ะ ว่าดำปื๊ดในรถเรา เขาบอกรถควันดำแรงกำลังดีอยู่แล้วว่ะ จวดไปที่สามสามไปเลย สองไม่ต้องใส่ใส่สามไปเลย คุณล้มออกก้อนเลยคุณ ล้มหลวดไปก้อนแล้วแล้ว นะมาฟังถ้ามาฟังท่อลั่นของคันนี้คันนี้ท่อลั่นลั่นเลยเลย แม่นวะมันท่อลั่นบ่แม่นนี่ดอก ท่อกลวย ท่อเป็นส่งคือโจกเนี่ย แกมีแต่ด่วนด้วยเด้ แกไม่บีบหรอกตัว บ่ไผขอว่ามีเด็กหน่อยมาขอเลยบ่บีบว่า รถออกมาใส่ใส่เป็นไอ้งานงานฝนตกเลย แกนกยังพี่น้องมาเล่นลมนี่นี่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวให้เบิ่ง มันพากันมาเล่นลมเลยนี่ นกปากห้างดิ นะ หมูบ่ใหญ่เลย ประมาณจัก ยี่สิบตัวนี่ล่ะ อืม มาเล่นลมมันนี่ เจียดไปเจียดมาหลายเทียแล้ว ว่าคนสิหงายตกกัน ตกก้อนกันตกกัน อยู่นี่ลมมันแห้งไหม เริ่มมาเม็ดแล้วเริ่มมีเม็ดมาแล้วเด้ ผมเคยผมจะได้กลับแล้วแหละ เดี๋ยวเพราะว่าคัน กลับซ้ายก็นี่คันฝนตกมาออกบ่ได้แท้ทาง เดี๋ยวจะพาไปดูทาง คันรถหกล้อได้แล่นมาเล่นเปลี่ยนแล้วรถเปียบไปบ่ได้แท้ เดี๋ยวจบกับเจ้าท่อลั่นนะ เจ้าหัวปลาดุก ฟูโซ่ มาแล้วพี่ ลั่นหน่อยๆแล้วว่าบ่ลั่นแห้ง ลั่นๆหน่อยลูกพี่ เหยียบค่อยๆได้นี่แล้วว่า เหยียบแห้งดังแห้งแล้วว่า เหยียบค่อยกระดังค่อย ว่าแกเป็นทอพักทอหักนะ ไปเหยียบออกแล้วว่า มันเสียงดังโคตรเลย นะ นี่จบไปแค่นี้ก่อนนะพี่น้องนะคลิปหน้าเจอกันใหม่เลย กับออมสินออนทัวร์ คลิปนี้สวัสดีครับ
ใส่ประตูมาหารถแมคโครต้องโทรหาหกล้อ
อืม
เพิ่นมีเบอร์อยู่
มันก็แม่นฝนตกกันบ่เข้าเอาบ่บ่รับดินก็ได้แม่นบ่
แม่น เขาแก่ไปแบบเสียเงินฟรีด้วย
ว่า
เปลืองน้ำมันฟรี
เสียเที่ยวเนาะก็บ่รับมันออกไปแล้วต้องรับให้เฮาแหมออกไปแห้งไหม
คุยคุยไปแล้ว
<laughs> คือได้กันบ่
คุยง่ายใครตัว มันแม่นเกี่ยวท้ายเลยสิ
ว่า
โอ้ยเดี๋ยวบ่ฮอดร้อยใจเว้ย
เสียเที่ยว
ได้เก้าสิบ
เก้าสิบขายได้สิบเที่ยวเด้ขายได้ผู้ละรอบ
แม่ขายผู้ละรอบ
ดีไฟรอบนึงนี่
ได้เก้าสิบเอ็ดเก้าสิบสองนี่ล่ะ
อืม
ขายผู้ละรอบ
ผู้เราได้ผู้ละร้อยก็ใครได้ติ
แม่นครับ เมื่อวานได้ร้อยเก้าด้วย
อืม
มื้อใดแล่นได้ฮอดร้อยนี่เป็นงี้ทุกที
ฝนบ่
มื้อถัดมาฝนลง
เฮ็ดมื้อเฮ็ดมื้อนึงหยุดหยุดสองมื้อคือว่าหั่นบ่
เฮ็ดสองมื้อหยุดสามสี่มื้อ
วัน <laughs> เว้นมื้อเว้นมื้อเด้ติบ่หยุดได้เบิ่งฝนนี่ยังมาเลยนี่มืดคือไปลูกพี่ ไปเฮาก็ได้หนีคือกันล่ะ เดี๋ยวออกไปฝนมา
แล่นออกทางแบบแค่นานได้อยู่ครับ
มีทางทางออกได้เห็นบ่ จวดจวดจวดเดี๋ยวฝนตกก่อน เด้มาเด้ มาเด้